ครับผมสำหรับวันนี้เรามาที่อำเภอสองเนาะอำเภอสองจังหวัดแพร่
ครับเบอร์ 2
หลังจากที่คราวที่แล้ว เราใช้ ไอ ตัวเนี่ย RD2551 นะครับใช้โดรนพ่น ที่นี่เป็นสวนทุเรียนเนาะ
ครับ
มีอะไรบ้างฮะที่พืช
มีทุเรียนมีเงาะลองกองมังคุดกล้วยไข่
ครับ
มะละกอ หลายอย่างครับ
หลายอย่างหลายอย่างฮะหลังจากฉีดไปแล้วเป็นไงครั้งแรก
ครับ
มีความแตกต่างมีอะไรไหม
ใบเริ่มเขียวยอดเริ่มแตกมา
ใบเริ่มเขียวยอดเริ่มแตกเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สอง
ครับ
นะครับเราก็จะคอยมา บ่อยๆ
ครับ
นะครับทุกเดือนนะครับเดือนละครั้ง งั้นสำหรับวันนี้เราก็เดี๋ยวเราผสมตัว RD2551 เนี่ยสำหรับโดรนนะครับ คือน้ำ200 ลิตรต่อ RD2551 1 ขวดหรือว่า500 ซีซีนะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมกันใช้เพื่อใช้สำหรับโดรนเอาขึ้นผสมเลยครับผม นี่เป็นความมั่นใจว่านี่ เราให้เจ้าของสวนเขาผสมเองเลยนะฮะใช้ตัวเดียวเราใช้แค่ตัวเดียว นะครับใช้ตัวเดียวไม่ต้อง กวนไม่ต้องคนอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะเขาจะแตกตัวเร็วนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะผสม ลงไป เอาไปใส่โดรนแล้วก็ฉีดพ่นได้ละนะครับครับผม ครับเดี๋ยวก็ติดตาม โดรน พ่นทำงานต่อไปเนาะนะครับผม
ครับก็พบกันอีกนะครับสำหรับทีมงาน RD2551 นะครับช่อง Channel DrGon Sukkasem นะครับวันนี้ทีมงานของเราก็ได้มีการมาถ่ายทำนะครับก็มาติดตามผลนะครับในการ ใช้ RD2551 นะครับที่ ไร่สวนคนเลี้ยงวัว
ครับ
ครับผมวันนี้ผมก็ได้อยู่กับ พี่เจ้าของคนเลี้ยงวัวแล้วนะครับแล้วก็ผมก็พร้อมทีมงานคุณใหม่นะครับก็อยากจะให้คุณพี่ได้ พูดอะไรกันในคลิปสักหน่อยหนึ่งสำหรับว่า ได้ผ่านการใช้ RD251 ไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ใบเริ่มเขียวเริ่มมันครับ ยอดก็เริ่มมาแตก ใบก็เริ่มเข้มแล้วนะ เพราะนั้นที่เรามายังใบยังไม่ค่อยเข้ม ใบก็เริ่ม ออกสีเข้มขึ้นตอนนั้นมาครั้งแรกใบยังสียังไม่ค่อยเข้มตรงนี้ครับ
ครับ ก็คือคอลลาเจนคลอโรฟิลมากขึ้น
ใบเริ่มเข้มใบเริ่มมันมาครับ
ครับไนโตรเจนดีขึ้นครับ
ครับ
ก็คือเราเพิ่งทำการพ่นไปครั้งแรกเองครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2นะครับก็
ครั้งแรก ครับ ครับ
คือเรามาติดตามผลนะครับว่าการใช้ RD251 เนี่ยมันมีประสิทธิภาพกับต้นไม้และก็ดินขนาดไหนวันนี้เราก็มีเครื่องมือตรวจสอบมาวัดซ้ำให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้ว เทคนิค การทำดูแลสวนเนี่ยนอกจากว่าที่ยังไม่เคยใช้ RD251 แล้วเนี่ย กับการมาใช้251เนี่ยใช้เทคนิคเดียวกันอยู่ไหมครับ
เฮ้ยเดียวกันครับ
ครับ
เหมือนเดิม
ก็ยังใช้เหมือนเดิม
ให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนเดิมแต่ตัวนี้เป็นตัวเสริมเพิ่มให้มัน
ครับ ครับให้มีประสิทธิภาพนะครับ
ครับเพิ่ม
ก็คือ RD251 เนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของการทำให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยแร่ธาตุในดินเนี่ยจะถูกดึงขึ้นมาใช้ได้จาก RD251 เนี่ยจะไปปรับสภาพนะครับให้มันมีความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสมกับพื้นดินกับต้นไม้
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้ต้นไม้มีความแข็งแรงพอต้นไม้มีความแข็งแรงเสร็จเขาก็จะดูดซึมอาหารจากพื้น
อ๋อครับ อ๋อครับ
นะครับ ช่วงประมาณ1ไม่เกิน3ปีเนี่ยเราต้องดูแลเขา
ครับ
ค่อนข้างจะเหมือนเด็กอ่อนหน่อย
ครับ
เพื่อ3ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยเขารากแก้วเขาอย่างลึกลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยเราก็คงจะไม่ต้องละเอียดกับเขามากแล้วเขาจะอยู่กับธรรมชาติได้แต่ช่วงแรกๆก่อนที่เราจะได้ ผลผลิตเขาเนี่ยเราต้องดูแลเขาอย่างดีมาก
อ๋อครับ
นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากพี่ก็เดี๋ยวเราก็จะมีการ ถ่ายทำเป็นช่วงๆนะครับอย่างวันนี้ก็ขอเปิดตัวของพี่ว่า
ครับ
แล้วทางไร่ทางฝั่งนู้นนะฮะเป็นยังไงบ้างฝั่งต้นเล็ก
ครับ เริ่มแตกยอดใบเขียวครับ
อ๋อครับ
ครับกระเตี้ยงตัวรอบที่แล้วแล้วเดี๋ยวไปดู
ความรู้สึกกับ RD เป็นยังไงบ้างที่ได้สัมผัส
มันจะ ทำให้ใบเริ่มเขียวเริ่มแตกยอด
อันนี้คือสัมผัสเราด้วยสายตาแบบนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยว
ใบเริ่มเขียวเริ่มมัน
คือใช้ครั้งเดียว2ครั้งเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นไอขนาดนั้นหรอกครับแต่คือว่ามันมีความ
มันเริ่มกระเตี้ยงขึ้นมาแบบ
ครับ คือถ้าเราใช้ต่อเนื่องเนี่ยมันในเรื่องของการ ดินเนี่ยสภาพดินเนี่ยจะมีแร่ธาตุที่ไม่สูญเสียไม่สูญหายนะครับจะอยู่แบบคือ RD จะช่วยปรับสภาพดินอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ต้นไม้ก็อยู่ได้แล้วหลังจาก